วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับโดยสำหรับในหน้าช่องทาง YouTube ทีเด็ดชาวสวนของเราวันนี้นะครับหยิบมาฝากกันเน้นๆ7คู่นะครับมีสถิตินะครับกับข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับบิน VIP ที่ผมส่งเข้าประกวดนะครับจะเป็นคู่แมนยูกับเชลซีนะครับคู่นี้นะครับผมให้แมนยูนะครับราคาเสมอกับสกอร์ต่ำที่3ลูกนะครับก็จบเกมคู่นี้เสมอกันไป 1-1 นะครับต่อแมนยูของเรายกนะครับส่วนสกอร์ต่ำกินเต็มกันไปนะครับใครที่ขึ้นรถตามมาทางเดียวกันก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับโดยต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดเดือนใหม่นะครับแนวทางบอลเต็งของเรานะครับยังไม่พลาดเป้ามา3วันติดกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้สมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราผิดหวังนะครับโดยตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มของเรานะครับหรือสนใจที่จะรับแนวทางประจำวันสามารถแอดไลน์นะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับโดยตอนนี้นะครับเราก็ยังเปิดให้สมาชิกใหม่ทุกท่านเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายนะครับพร้อมมีกิจกรรมนะครับให้สมาชิกทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันค่อนข้างเยอะนะครับใครสนใจอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างวันนี้มีลงเตะกัน1คู่นะครับจะเป็นคู่ฟูลแลมวันนี้เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้แฮนดิแคปปล่อยออกมานะครับให้เป็นเจ้าถิ่นฟูลแลมเปิดบ้านต่อทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ครึ่งลูก-5นะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมีราคาปอนะครับส่วนเกมสูงต่ำในคู่นี้ปล่อยออกมาอยู่ 2.75 นะครับภาพรวมคู่นี้ Head to Head พบกันเกมล่าสุดในลีกเสมอกันไป 0-0 ในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วน3เกมล่าสุดก็ค่อนข้างสูสีนะครับผลัดกันชนะไปคนละ1นัดแล้วก็เสมอไป1นัดสถิติของฟูลแลมนะครับผลงานช่วงหลังนะครับไม่ค่อยดีนะครับ3เกมในลีกล่าสุดเป็นการเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะครับ3เกมล่าสุดหาชัยไม่เจอเลยสำหรับทางด้านเจ้าบ้านฟูลแลมส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับเกมล่าสุดก็เป็นการเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป 1-1 นะครับแต่ในช่วงดวลจุดโทษเป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 5-4 นะครับก็ผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนผลงานในลีกล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดเป็นการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไว้ได้4-3 นะครับก็สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผลงานในช่วง3เกมล่าสุดของทั้งคู่ก็มีผลงานที่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่แฮนดิแคปในวันนี้นะครับให้ฟูลแลมเปิดบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดอยู่ถึงครึ่งลูกนะครับคู่นี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ สำหรับสภาพความพร้อมนักเตะในวันนี้นะครับเรามาดูทางฝั่งเจ้าถิ่นฟูลแลมนะครับหลักๆวันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับจะมีแค่ทางด้านของซาซ่าคาลาซิตนะครับกับคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับที่มีรายงานนักเตะมีอาการบาดเจ็บเข้ามาส่วนทางฝั่งเบนฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับจะมีเป็นริโก้เฮนรี่นะครับอารอนฮิกกี้กุสตาโวโกเมสโจชัวดาซิวาแล้วก็ติอาโกโรดิเกวสนะครับที่มีรายงานนักเตะมีการบาดเจ็บเข้ามาส่วนตัวหลักของทั้งคู่นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับหลักๆยังอยู่กันครบนะครับโดยสำหรับตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นฟูลแลมลงเตะในเกมลีกฤดูกาลนี้ไปนะครับพวกเขาลงเตะไป9นัดมี12คะแนนนะครับรั้งอันดับ12ส่วนเบนฟอร์ดลงเตะไป9นัดมี13คะแนนนะครับก็เป็นอันดับ11กับอันดับ12นะครับจะเจอกันในวันนี้นะครับคู่นี้นะครับถ้าใครเก็บ3คะแนนได้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปรั้งอันดับที่10ทันทีนะครับส่วนผลงานของเบนฟอร์ดนะครับในการบุกมาเยือนฟูลแลม3เกมล่าสุดบุกมาเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวนะครับแล้วก็บุกมาแพ้ให้ฟูลแลมไป2เกมจากสถิตินะครับคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันซะมากกว่านะครับเจอในบ้านของฟูลแลมนะครับฟูลแลมมักจะทำได้ดีกว่าแต่เจอในบ้านของเบนฟอร์ดนะครับก็จะเป็นเบนฟอร์ดทำได้ดีกว่านะครับแล้วสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปที่ปล่อยออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นฟูลแลมต่ออยู่ถึงครึ่งลูกนะครับคู่นี้นะครับผมก็ยังมองเจ้าบ้านฟูลแลมนะครับมองว่าเกมนี้น่าจะเปิดบ้านเฉือนจะเอาชนะเก็บ3คะแนนในเกมนี้ไปได้นะครับแล้วสถิติของเบนฟอร์ดตอนนี้นะครับ3เกมในลีกที่พวกเขาต้องออกไปเยือนนะครับก็เป็นการแพ้รวดไปทั้ง3เกมนะครับคู่นี้ขอวางเจ้าถิ่นฟูลแลมนะครับมองว่าวันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเบนฟอร์ดไป 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับ ในส่วนของคู่ที่2ครับเรามาดูกันที่กันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเอมโปลีวันนี้เปิดบ้านเจอโคโมลงเตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปปล่อยออกมาอยู่ที่ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับส่วนเกมสูงต่ำปล่อยออกมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับที่ทั้งคู่จะได้ลงพบกันนะครับเรามาดูผลงานโดยรวมของทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านเอมโปลีเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป 3-0 นะครับตอนนี้5เกมล่าสุดในลีกหาชัยไม่เจอเป็นการเสมอ2แล้วแพ้ไปถึง3ส่วนทางฝั่งโคโม่นะครับผลงานไม่ดีเหมือนกันนะครับ4เกมล่าสุดแพ้ไป3เสมอ1 2เกมในลีกล่าสุดแพ้รวดนะครับบุกแพ้โตริโน่ 1-0 แล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านนะครับโดนทางด้านลาซิโอบุกมาถล่มไปถึง 5-1 ด้วยกันนะครับคู่นี้ผลงานช่วงหลังนะครับถือว่าฟอร์มอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ แต่สำหรับวันนี้นะครับทางด้านเอมโปลีจะได้เล่นในบ้านนะครับถึงแม้ว่าสถิตินะครับในเกมลีกที่ลงเตะในบ้านตอนนี้ไป5เกมนะครับพวกเขายังหาชัยไม่เจอแต่เป็นการเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2นะครับแต่การที่ลงเล่นในบ้านนะครับของทางด้านเอมโปลีในช่วง4เกมล่าสุดต้องบอกว่าเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเปิดบ้านเสมอยูเว่เปิดบ้านเสมอฟิออนนะครับแต่2เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้นาโปลี 1-0 นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์ไป 3-0 นะครับก็ถือว่าเข้าใจได้นะครับ5เกมล่าสุดในการลงเล่นในบ้านเนี่ยเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องเปิดบ้านเจอน้องใหม่อย่างโคโมนะครับแล้วทางด้านโคโมสถิติในการออกไปเยือนก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับโดยลงเตะไป6เกมชนะไปเพียงเกมเดียวเสมอ1แล้วแพ้ไปถึง4คู่นี้นะครับจากแฮนดิแคปราคาเสมอผมค่อนข้างมองทางด้านเจ้าถิ่นเอมโปลีนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้นะครับเอมโปลีน่าจะปลดล็อกเกมในบ้านนะครับคว้า3คะแนนจากโคโมไปได้นะครับชนะนะครับก็น่าจะเป็นการเบียดชนะไป 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 นะครับแล้วสถิติของโคโมในการออกไปเยือนนะครับเกมลีก2เกมล่าสุดเป็นการแพ้รวดไปทั้ง2เกมนะครับคู่นี้นะครับผมวางทางด้านเจ้าบ้านเอมโปลีนะครับมองว่าวันนี้เปิดบ้านปลดล็อกเก็บ3คะแนนในเกมนี้ไปได้นะครับ คู่ที่3ครับเรามาดูคู่ระหว่างปาม่าวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของเจนัวนะครับแฮนดิแคปในคู่นี้ปล่อยออกมาให้ปาม่านะครับเปิดบ้านต่อเจนัวอยู่ครึ่งลูกไหลลูกหน้าตอนนี้มีขยับไป 0.75 นะครับส่วนเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ 2.5 ด้วยกันนะครับส่วนสำหรับ Head to Head ที่ทั้งคู่พบกันนะครับคู่นี้เกมล่าสุดพบกันปาม่าเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไป 2-0 ภาพรวม3เกมล่าสุดพบกันค่อนข้างสูสีนะครับผัดกันชนะไปคนละนัดแล้วก็เสมอไป1นัด ผลงานของปาม่าช่วงหลังนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้พวกเขาเสมอนะครับในเกมลีกมา4เกมติดเกมล่าสุดนะครับบุกไปแบ่งแต้มกับยูเว่มาได้ 2-2 ส่วนทางฝั่งเจนัวนะครับผลงานย่ำแย่กว่านะครับ5เกมล่าสุดแพ้ไป4เสมอไป1 2เกมในลีกล่าสุดแพ้รวดนะครับโดยเป็นการบุกแพ้ลาซิโอ 3-0 นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟิออไป 1-0 ช่วงหลังนะครับทั้งคู่ฟอร์มโดยรวมนะครับไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่โดยตอนนี้นะครับทางด้านเจนัวลังบ๊วยของตารางนะครับ10นัดชนะ1เสมอ3แพ้6ยิงได้7เสียไปถึง21ลูกนะครับมี6คะแนนรั้งอันดับ20ของตารางส่วนทางฝั่งปาม่านะครับ10เกมชนะ1เสมอ6แพ้3ยิงได้14เสีย16มี9คะแนนรั้งอันดับ13นะครับ ส่วนทางด้านสถิตินะครับของทางด้านปาม่าในการเปิดบ้านเจอเจนัวถือว่าค่อนข้างดูดีกว่านะครับ4เกมล่าสุดที่เปิดบ้านเจอเจนัวนะครับปาม่าเอาชนะไปได้3เกมเจนัวบุกมาเอาชนะไปได้1เกมเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดก็เป็นปาม่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไป 2-0 คู่นี้นะครับครึ่งลูกให้ปาม่าเปิดบ้านต่อเจนัวนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วสถิติของปาม่าเองในการเปิดบ้านเจอเจนัวก็ค่อนข้างดูดีกว่านะครับแล้วยิ่งสถิติของเจนัวนะครับในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับในลีก3เกมล่าสุดเป็นการแพ้รวดไปทั้ง3เกมนะครับแถม3เกมนี้นะครับโดนยิงไปถึง10ลูกนะครับยิงได้เพียงลูกเดียวคู่นี้นะครับขอส่งเจ้าบ้านนะครับปาม่าเข้าประกวดมองว่าวันนี้น่าจะเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับ คู่ที่4ครับจะเป็นลาซิโอวันนี้เปิดบ้านเจอกายาลี่คู่นี้ลงเตะกันตี 2:45 นะครับคู่นี้แฮนดิแคปแรกปล่อยออกมาให้ลาซิโอนะครับเปิดบ้านต่อกายาลี่อยู่1ลูกบวก10ไหลล่วงหน้าตอนนี้มีขยับไป1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับส่วนเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ 2.75 ส่วน Head to Head คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเจอกันทีไรนะครับลาซิโอผลงานดูดีกว่าชัดเจนนะครับ10เกมล่าสุดพบกันลาซิโอเก็บชัยไป9และก็เสมอกันไป1เกมนะครับกายาลี่ไม่สามารถเอาชนะลาซิโอได้เลยนะครับสำหรับผลงานที่เจอกัน10หนล่าสุดโดยเกมลีกเกมล่าสุดนะครับลาซิโอเอาชนะกายาลี่ไปได้ถึง3-1นะครับภาพรวมนะครับผลงานของลาซิโอในฤดูกาลนี้นะครับโดยตอนนี้3เกมล่าสุดเก็บชัยรวดไปทั้ง3เกมนะครับเกมล่าสุดบุกไปถล่มน้องใหม่อย่างโคโมมาถึง5-1แล้วในเรื่องของการลงทุนนะครับใครลงทุนกับลาซิโอ3เกมล่าสุดทำเงินรวดไปทั้ง3เกมนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านส่วนทางฝั่งกายาลี่นะครับ2เกมล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้อูดิเนเซ่ 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โบโลญญา 2-0 นะครับ2เกมล่าสุดในลีกก็เป็นการแพ้รวดไปทั้ง2เกมนะครับ คู่นี้อันดับตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับปีนี้ลาซิโอออกสตาร์ทฤดูกาลไป10เกมชนะ6เสมอ1แพ้ไป3นะครับยิงได้22เสีย13มี19คะแนนหลังอันดับ6ส่วนกายาลี่10เกมชนะ2เสมอ3แพ้5ยิงได้8เสีย17มี9คะแนนหลังอันดับ15ของตารางนะครับโดยสำหรับจุดแข็งของลาซิโอในฤดูกาลนี้ก็คือเกมในบ้านนะครับโดยเกมในบ้านลงเตะไป5เกมพวกเขาชนะไป4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้12เสียไป5นะครับ win rate ในการลงเล่นในบ้านตอนนี้อยู่ที่ 10% แล้วสถิตินะครับของลาซิโอในการเปิดบ้านเจอกายาลี10 เกมล่าสุดนะครับก็เก็บชัยไปได้ถึง 9 นะครับเสมอไป 1 ไม่เคยนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กายาลีเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับคู่นี้นะครับดูจากผลงานโดยรวมนะครับแล้วก็สถิติยังไงวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นลาซิโอนะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับแฮนดิแคป1ลูกมองว่าวางลาซิโอนะครับเราไปลุ้นเม็ดที่2กันได้เลยนะครับก็ถ้าเม็ดแรกมาไวนะครับยังไงก็ไหลแน่นอนคู่นี้ขอส่งลาซิโอเข้าประกวดนะครับ คู่ที่ 5 จะเป็นลาลิก้าสเปนนะครับเซลตาบิโกวันนี้เปิดบ้านเจอเกตาเฟ่ลงเตะกันตี 3คู่นี้แฮนดิแคปแรกปล่อยออกมาให้เจ้าบ้านเซลตาบิโก้นะครับเปิดบ้านต่อทางด้านเกตาเฟ่อยู่ครึ่งลูกนะครับส่วนเกมสูงต่ำในคู่นี้ปล่อยออกมาอยู่ที่2ลูก Head to Head พบกันนะครับ5เกมล่าสุดพบกันเป็นเกตาเฟ่ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้3เกมเสมอกันไป2เกมเกมล่าสุดเกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้ 3-2 นะครับส่วนผลงานโดยรวมตอนนี้นะครับทางด้านเซลตาบิโก้3เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมล่าสุดในบอลถ้วยบุกไปเอาชนะยูดีซานเปโดมาได้ 5-1 นะครับแต่เกมลีกเกมล่าสุดบุกไปแพ้เลกาเนสมา 3-0 ส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับตอนนี้3เกมล่าสุดเสมอรวดไปทั้ง3เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นการเปิดบ้านเสมอบาเลนเซียไป 1-1 คู่นี้นะครับถือว่าผลงานช่วงหลังนะครับต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ในฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นเซลตาบิโก้ที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่านะครับโดยตั้งแต่ไป 11 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 6 ยิงได้ 17 เสีย 20 มี 13 คะแนนรั้งอันดับ 12 นะครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่ 11 นัดชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 3 ยิงได้ 8 เสีย 9 มี 10 คะแนนรั้งอันดับ 16 นะครับแต่ทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับจุดอ่อนในฤดูกาลนี้ก็คือเกมเยือนนะครับโดยเกมเยือน 5 เกมที่ลงเตะไปยังหาชัยไม่เจอเลยนะครับเป็นการเสมอ 2 แล้วแพ้ไปถึง 3 ส่วนทางฝั่งเซลตาบิโก้นะครับหลักๆนะครับที่ทำผลงานได้ดีก็คือเกมในบ้านนะครับลงเตะไป 6 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเท่านั้นนะครับส่วนสถิติคู่นี้นะครับผลงานของเซลตาบิโก้ในการเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่นะครับ2ฤดูกาลหลังสุดเป็นการเสมอไปทั้ง2เกมนะครับแล้วแฮนดิแคปคู่นี้ปล่อยออกมาอยู่ถึงครึ่งลูกนะครับโดยส่วนตัวผมค่อนข้างมองไปทางด้านของเกตาเฟ่ซะมากกว่านะครับมองว่าผลงานที่พบกันนะครับ5นัดหลังสุดเกตาเฟ่ทำได้ดีกว่านะครับถึงแม้ฤดูกาลนี้นะครับเกมเยือนจะค่อนข้างมีปัญหาแต่ผมมองว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะออกไปที่ผลเสมอค่อนข้างสูงนะครับแล้วสถิตินะครับในการมาเยือนเซลตาบิโก้2เกมล่าสุดก็เป็นการเสมอไปทั้ง2เกมคู่นี้นะครับขอส่งเกตาเฟ่นะครับรอง 1.5 มองว่าวันนี้บุกมาคว้า 1 คะแนนจากเซลตาบิโก้ไปได้นะครับถึงแม้เกมเยือนในฤดูกาลนี้จะไม่ดีแต่เชื่อว่านัดนี้นะครับเกตาเฟ่บุกมายันไหวนะครับเรามาดูกันที่คู่ที่6นะครับจะเป็นลีกของสวีเดนออสเวนคานจะเป็น IFK นอร์โคปิงนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอ AIK โซนานะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปแรกปล่อยออกมาให้เป็นโซน่านะครับบุกมาต่อนอร์โคปิงอยู่ครึ่งลูกลบ5ส่วนราคาไหลนะฮะตอนนี้มีไหลลงเหลือราคาปอนะครับเรามาดู Head to Head ที่ทั้งคู่พบกันนะครับคู่นี้ผลงานที่พบกัน5เกมล่าสุดเป็นทางด้านของโซน่าดีกว่านะครับเอาชนะไป3ทางด้านนอร์โคปิงเอาชนะไป2ส่วนเกมล่าสุดในลีกพบกันเป็นโซน่านะครับเปิดบ้านเอาชนะนอร์โคปิงไปได้ถึง6-2 ผลงานโดยรวมนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนอร์โคปิงตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดชนะไปเพียงเกมเดียวนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะวานาโมมาได้ 2-1 ส่วนทั้งฝั่งโซน่านะครับผลงานตอนนี้นะครับ2เกมล่าสุดชนะรวดทั้ง2เกมนะครับบุกไปเอาชนะโกเทนเบิร์ก 2-1 แล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอลบอกมา 2-1 นะครับและในเรื่องการลงทุนใครลงทุนกับโซน่า2เกมล่าสุดพวกเขาทำเงินรวดทั้ง2เกมนะครับก็จากสถิตินะครับคู่นี้ผลงานโดยรวมแล้วก็ head to head นะครับเป็นทางด้านของ AIK โซน่าค่อนข้างดูดีกว่านะครับแล้วผลงานของโซน่าในการบุกมาเยือนนอร์โคปิงนะครับในช่วง3เกมล่าสุดที่บุกมาเยือนนะครับบุกมาเอาชนะไปได้2เกมแล้วก็บุกมาแพ้ให้นอร์โคปิงไป1เกมนะครับแต่จุดที่ค่อนข้างควรระวังเลยนะครับคือผลงานของนอร์โคปิงในการลงเล่นในบ้านตอนนี้5เกมล่าสุดพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยนะครับเป็นการเสมอ2แล้วแพ้ไปถึง3แต่ทางด้านของ AIK โซน่านะครับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือตอนนี้เกมเยือนในลีก3เกมล่าสุดพวกเขาชนะรวดทั้ง3เกมนะครับแล้วสามารถทำเงินไปได้ทั้ง3เกมด้วยนะครับจากแฮนดิแคปที่ปล่อยออกมาครึ่งลูกนะครับบวกกับผลงานของนอร์โคปิงในการลงเล่นในบ้านตอนนี้ขอส่งโซน่านะครับมองว่าวันนี้นะครับอย่างน้อยพวกเขาน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะนอร์โคปิงไปได้ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตัวผมขอส่ง AIK โซน่าเข้าประกวดในวันนี้นะครับคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายนะครับเรามาปิดท้ายกันด้วยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ FC โคเปนเฮเกนวันนี้เปิดบ้านเจอซิลเคบอกลงเตะกันตี 1นะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปปล่อยออกมาให้โคเปนเฮเกนนะครับเปิดบ้านต่อซิลเคบอกอยู่ลูกควบลูกครึ่งลบ10ไหลลูกหน้าตอนนี้มีขยับไปลูกครึ่งนะครับส่วนเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ที่3ลูกเรามาดู Head to Head ที่พบกันนะครับคู่นี้ Head to Head พบกันต้องบอกว่า FC โคเปนเฮเกนดูดีกว่าชัดเจนนะครับเจอกัน6นัดล่าสุดโคเปนเฮเกนเก็บชัยไป5เสมอไปเพียงเกมเดียวนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกันไป 2-2 ผลงานของ FC โคเปนเฮเกนตอนนี้นะครับเกมล่าสุดในบอลถ้วยบุกไปเอาชนะซอนเดอร์ไจกี้มาได้ 2-1 ส่วนเกมลีกเกมล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับบอนบี้มา 0-0 นะครับภาพรวม 5 เกมล่าสุดหนักไปทางเสมอนะครับเสมอไป 3 แล้วก็เก็บชัยไป 2 ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนซิลเคบอกนะครับผลงานช่วงหลังนะครับก็หนักไปทางเสมอนะครับ5เกมล่าสุดเสมอไป 3 แพ้ไป 1 แล้วก็เก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวนะครับก็คือเกมล่าสุดในบอลถ้วยเดนมาร์กนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านฮอนเบกไปถึง6-0ด้วยกันนะครับโดยคู่นี้นะครับถ้าวัดจากผลงานในการออกสตาร์ทในเกมลีกฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่า FC โคเปนเฮเกนดูดีกว่านะครับโดยพวกเขาออกสตาร์ทไป 13 เกม ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับมี 25 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตาราง ส่วนซิลเคบอกนะครับออกสตาร์ท 13 เกม ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 2 มี 21 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางนะครับแต่จุดแข็งของ FC โคเปนเฮเกนนะครับคือเกมในบ้านนะครับโดยพวกเขาลงเตะไป 6 เกมนะครับชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 13 เสีย 6 win rate ในการลงเล่นในบ้านตอนนี้อยู่ที่ 66.7% ส่วนทางฝั่งซิลเคบอกนะครับเกมเยือน 6 เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 33.3% นะครับแต่สถิตินะครับของซิลเคบอกในการมาเยือนโคเปนเฮเกน2 เกมล่าสุดเป็นการบุกมาแพ้ให้โคเปนเฮเกนไปทั้ง 2 เกมรวดนะครับคู่นี้จากแฮนดิแคปนะครับลูกควบลูกครึ่งผมมองว่า 1 ลูกมีแน่นอนนะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่ 2 กันได้เลยนะครับหรือไม่นะครับถ้าลูกแรกมาไวในเกมนี้นะครับโอกาสที่โคเปนเฮเกนนะครับจะมีเม็ด2เม็ด3หรือเม็ด4ตามมาแน่นอนคู่นี้ขอส่งเจ้าบ้าน FC โคเปนเฮเกนนะครับมองว่าวันนี้เปิดบ้านถล่มเอาชนะซิลเคบอกไปได้ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเน้นๆ7คู่นะครับที่หยิบมาฝากกันในหน้าช่องทาง YouTube ของทีเด็ดชาวสวนนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่คิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเรากันได้เลยนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็มีคู่ที่ค่อนข้างมั่นใจอยู่1คู่นะครับพร้อมสเต็ป3อีก1ชุดสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับแนวทางประจำวันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมแอดไลน์นะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับเดี๋ยวแนวทางนะครับผมจะส่งไว้ให้ในกลุ่มก่อน 2 ทุ่มของทุกวันนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มตอนนี้เปิดให้เข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่มของเรานะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ